ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ ก้องซด
พชร์กิน
พี่พศ
ฮะ
กินออกรายการได้ยังไงเนี่ยฮะ
อร่อยมาก
กินอะไรอยู่
วันนี้เบรกสามเราจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชิมกันข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาหน้ากุ้ง ในกล่องเดียวกัน
ของร้าน
ของร้านแม่ยาย
ขนมหม้อแกงแม่ยายเขามีขนมหม้อแกงข้างหน้าให้ด้วยเดี๋ยวลองดูกันเลยเป็นยังไงบ้าง
ขนมหม้อแกงแม่ยาย ใช่นั่งกินเมื่อกี้เพลินอร่อยมากใคร
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วเจอคุณผู้ชมก่อนมาคุยเรื่องนี้ก่อนเลยสำคัญมาก
ผู้ใคร ผู้ชมท่านไหนสนใจอย่าเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะเบรกสามเรามากินขนมกัน
อ่ะ
แต่เบรกหนึ่งนี้เรามาเมาเรื่องชาวบ้านกันก่อน
แต่เสื้อกุชชี่พี่พศนี่เป็นเสื้อ limited นะ
เธอกุชชี่ดอนมัน
แพงไหม
ก็นิดหน่อยเออ
ถึงแสนไหม
หืม คนคนเขาเกลียดฉันเพราะพี่ก้องนี่แหละ
เงียบ <laughs>
อ่ะเขาว่าน้องปอยจะแต่งงานแล้วเหรอ
เอาพี่ก่อนไหม
ฮะ
เอาตำรวจอียิปต์ก่อนไหม
ตำรวจอียิปต์ปล่อยไปเอาน้องปอยดีกว่าคนไทยสนใจ
อ่ะ โอเค น้องเขาบอกงี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ปอยก็มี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 ข่าวคบกับนักธุรกิจหนุ่มภูเก็ตพี่พศ
อืม อ่า
และล่าสุดเมื่อคืนพ่อรู้ไหมเป็นอะไรเกิดขึ้น
รู้สิ
ว่า
ก็ไม่รู้ฉันจะมาจัดรายการกับเธอได้ไงอ่ะก็มี Facebook ของ รายหนึ่งโพสต์ว่าเร็วๆนี้สาวปอยกับหวานใจกำลังมีจะมีข่าวดีงานมงคลโดยมีข้อความว่าปอยกับโอ๊คมาลองเครื่องประดับที่ใช้ในงานแต่งลองจนโอ๊คนั่งซึมถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเมาเพชร
อ๋อเหรอคืออย่างนี้เราต้องรอติดตามดูซิว่าจะแต่งกันจริงหรือเปล่าหรือจะมีงานมงคลจริงไหมแต่
อื ม เขาจริงแต่เขารักกัน
แต่พี่รู้ไหมภาพในชุดที่ปอยใส่เนี่ยคือชุดย่าหยาย่าหยาไม่เป็นชุดแต่งงานพื้นเมืองของชาวภูเก็ตนะคะพี่พศ
อืมย่าหยาไม่ใช่ยะหยา
ย่าหยาเออย่าหยาย่าหยาใช่ย่าหยาแต่ถ้าเกิดปอยแต่งจริงหนูจะดีใจมากเพราะหนูว่าชื่นชมน้องปอยก็พี่พศ
อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าแต่งจริงนะน้องปอยก็จะมีความสุขมากดีฉันดีใจแทนน้องปอย
จะไม่แต่งได้เขาก็รักกันนะพี่ก้องเขาก็ต้องแต่งแต่ไม่เขาจะมาลองชุดกันทำไม
โอ้ฉัน ดูสิแฟนก็หล่ออ่ะ ทำไมอ่ะหนูถึงไม่มีแบบนี้อ่ะพี่พศ
ก็พี่ต้องต้องไปเกิดใหม่ ให้สวยเท่าน้องปอยถึงจะมีแบบนี้
ไม่เคยให้กำลังใจอะไรกันเลย
ไม่ไม่เดี๋ยว
พี่พศแม่จะไปอียิปต์นะ
ฮะ
แม่ไปอียิปต์
ไม่หรอกไปไม่ได้หรอกเพราะฉัน แอล จี บี ที คิว เขาจัดการพวกอียิปต์กันเป็นแถวแถว
คือก็บอกตำรวจอียิปต์เนี่ยนะ
ใช่ปลอมตัวเลย
ปลอมตัว เป็นอะไร
ไปปลอมตัวไปตามห้องน้ำไปจับคนหลากหลายทางเพศ
ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าคนหลากหลายทางเพศชอบไปแบบ เอ่อหาอะไรกันในห้องน้ำใช่ไหม
อ๋อจริงเหรอ
อืมไปแอบ ไปชะโงกอ่ะพี่ก้องพวกนี้
เขาเลยปลอมตัวเป็นชายรักชาย
พวกนี้อยู่เขาชะโงกนะพวกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไปถึงพอฉี่ปุ๊บก็ชะโงกตรงนู้นชะโงกตรงนี้อืม
เคยเจอไหมทีมกล้องเคยเจอปะ
เหรอ
เจอ คืออย่างนี้
แต่ทีมกล้องยังเจอได้เหรอ
อ้าวเขาก็หน้าตาดีนะพี่
เหรอ
ทีมกล้องก็ไม่ใช่หน้าตาดาด
เป็นฉันไม่ชะโงกเลยนะ พอเห็นหน้าปุ๊บฉันวิ่งออกจากห้องน้ำเลยนะ
เคยทำเหรอ
ไม่เคย
ในประเทศไทยก็มีไอ้ห้องไอ้
เยอะแยะ แต่ประเทศไทยเขาไม่จับไง
ชะโงกไอ้ก็มี
ประเทศไทยเขาอิสระปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ประเทศไทยปล่อยหมดแม้กระทั่ง เอ่อคนขายบุหรี่ไฟฟ้าก็ปล่อยนะ
อ้าวเหรอพี่พศ
อ่ะปล่อย
มีขายด้วยเหรอหนูไม่เคยเห็นเลย
คนไทยไม่จับกันเองไปจับชาวต่างชาติ
อะไรหนูไม่รู้เรื่อง
ที่ไปเรียก ที่มีข่าวนี้ไงเรียกเงินสองหมื่นเจ็ด
อะไรเกิดขึ้น
สองหมื่นเจ็ดหรือสามหมื่นชูสามนิ้วเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดสามนิ้วนั่นคือเหลือสามนาที
อ๋อเหรอสองหมื่นเจ็ดที่เนี่ยห้วยขวาง
ใคร ใครบอกพี่พศน่ะ
วิ่งให้พลาดไปหมดคนขายบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆมันผิดกฎหมายนะ
ไม่ จริงเหรอ
ที่สิงคโปร์คนที่ออกมาพูดล้อหล่อเป็นชาวสิงคโปร์มาพูดว่า
ชื่อสกาย
ใช่สกายบอกว่าถ้าเป็นประเทศสิงคโปร์ชิหาย คือถ้าถ้ามีเรื่องอย่างเงี้ยตำ
เป็นชื่อบุหรี่ยี่ห้อเป็นชื่อเป็นชื่อบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ตำรวจตำรวจสิงคโปร์ถ้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยชิหายแน่นอน
เป็นชื่อ
ใช่แต่ทำไมตำรวจไทยถึงแบบได้อยู่ตามแฟลตบ่อยๆหรือว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เขาต้องย้ายไงย้ายง่ายไงให้เลยให้อยู่ตามแฟลตเพราะอยู่บ้านของมันเยอะ
ไม่อาจจะเกิด
เวลาสั่งย้ายแต่ละทีก็ย้ายง่ายๆเพราะว่าเป็นแฟลตเป็นอะไรของไม่เยอะไง
ก็บางคนก็อยู่บ้านก็ม
แต่ย้ายไปเยอะแล้วนะเขาบอกว่าย้ายหมดเลยห้วยขวางอ่ะ
ี ย้ายไปไหนคะ
ย้ายไปไกลๆเลย
ทำไมคะเขาทำผิดอะไรเหรอพี่พศ
ก็ไม่รู้นะเพราะว่าประเทศไทยชอบย้ายไง
อ๋อ
อืมนะก็ย้ายไปเดี๋ยวก็กลับมาทำงานใหม่ไม่ต้องคิดมาก
เหรอ
นะเอาบุหรี่ไฟฟ้านะเก็บของแทบไม่ทันเลยบ้านเราที่ห้วยขวางอ่ะ
มีขายเหรอ
ไม่มีนะ หวยก็ไม่มีหวยก็ไม่เคยเจอราคาเต็มขาย
แปดสิบบาท
เกินราคาไม่มี
ไม่มี
ไปเที่ยวไปเที่ยวพวกซ่องพวกอะไรก็ไม่มีบ่อนบ้านเราก็ไม่มี
ไม่มีบ้าน ไม่มีเพราะเราบ้านเราแบบโลกเราสวย
ไม่มีใช่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อืมไม่มี อามีอันนี้ค่ะดีมากเลย
อืม หืม
It's good to be back
ออกไปนี่ฉันโดนจับแน่เลยอ่ะ
ไม่โดนพี่พูดเรื่องอะไรเหรอพี่ไม่พูดอะไรเลยนะ
เออฉันบอกแค่ไม่มีนะอืม
เราก็บอกไม่มีใครบอกมีเราก็ไม่เคยเห็นน่ะ
อ่ะอยู่ประเทศไทยต้องทำตัวให้เป็นนะ
ไปเที่ยวนี่ดีกว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลรามอินทรา It's good to be back ค่ะ
อันนี้มีแน่นอน
อันนี้มีนาดีมากคอนเซปต์เขาสุด
อืม
feel good มากๆเลยชื่อ Everyday Good Vibe
อืม
ตอบโจทย์คนใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่
เรียนที่ไหนมาเนี่ย
ครบ ครันเซ็งกระเบียนครบครัน
ว้ายเสร็จกระบวนเขาดีแต่พี่ก้องไม่ดีไปพูดเสร็จกระเบียนเขาจะด่า
ทุกวัก คน คนย่านรามอินทราต้องไปที่นี่เลยนะคะบอกว่าแบรนด์ดีมีแบรนด์ดีเยอะมากมายเลยมีพิธีปงพิธีเปิดมีโปรโมชั่น exclusive เยอะแยะมากมายเลยซึ่งทางห้างเซ็นทรัลรามอินทราเนี่ยมีโปรโมชั่นถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์เลย
อืม
นะคะสินค้าใหม่ลดถึง สามสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่พศใช้คะแนนและบัตรเครดิตได้อีก
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย The วัน Card ก็ใช้ได้รับดิจิทัลดิจิทัลคูปองหรือคูปองในเงินสดอีก credit card คืนเงินอีกโอ้บัตร The วัน Card อีกเยอะมากๆเลยพี่พศขา
ไปเลยอยู่ตรงนี้เองรามอินทราต้นต้นหัวถนนรามอินทราก็ไปกันนะครับเพราะเขา
นี่สวยมากเลยก็ตกแต่งใหม่
renovate ใหม่สวยทั้งห้าง
เออ
อืมไองานนี้พี่ก้องไม่ได้จัดใช่ไหม
ไม่ได้จัดอะส
เหริอ ทำไมไม่ค่อยมีงานเลยเดี๋ยวนี้
อะไรใครฮะ
ไม่
ใครไม่มีค่ะเดือนนี้แน่นทั้งเดือนค่ะพี่เดือนนี้ทั้งเดือนค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูตารางค่ะแน่นทั้งเดือนค่ะไม่ต้องห่วงอ่ะช่วงสองนะคะเดี๋ยวไปเจอกับน้องน้องคูบอลเหรอ
<laughs> เหรอ ไม่ใช่น้องน้องเจิ้น
อ๋อน้องเจิ้น
ที่ศรีวัดเชิญชิมข้าวหมูแดงอยู่แถวคูบอน
นี่งง พี่แต่ก่อนชื่อคูบอลนึกว่า
คูบอนอยู่แถวนั้นนะรามอินทราเหมือนกันอื
อ๋อข้าวหมูแดงร้านคูบอลแต่คูบอล
ม วันนี้เราก็เป็นเขียวเหนียวซับอ่ะเบรกเบรกพูดอะไรก็ไม่รู้
ช่วงที่สามล่ะ
ฮะ
ช่วงที่สามอะไร
ทุกสามขนมหม้อแกงนี่ไง
แม่ยาย
กินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยอร่อยมากท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะพักสักครู่
อ่ะกินต่อ
ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่คูบอนนะฮะผมได้ยินมาหนาหูมากเลยว่าแถวนี้มีร้านหมูแดงหมูกรอบที่ได้เยอะได้ไวแล้วก็อร่อยมากนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับ กับร้านศรีวัชเชิญชิมนั่นเองครับ ร้านนี้นะครับหมูแดงอร่อยมากแล้วหมูกรอบก็อร่อยที่สำคัญนะน้ำราดนี่ หอมสุดๆนะฮะตอนนี้ หิวแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมและตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับ สวัสดีครับพี่กิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กิตก่อนอื่นเลย อันนี้ปกติให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
อันนี้ปริมาณเท่าที่เราขายเลย
จริงเหรอ
ครับผม
ได้กำไรเหรอครับเฮีย
เราขายปริมาณเยอะก็ได้ได้กำไรอยู่ครับ
อันนี้แบบนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อ่าแบบนี้เป็นข้าวรวมพิเศษใส่ไข่เจ็ดสิบบาท
คือแต่ละเมนูของเฮียนี่คือให้เยอะมากแล้วก็จานใหญ่มากแล้วที่สำคัญคือรอไม่นานเลยก็เดี๋ยวให้เฮียพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงครับ
ครับ ก็ร้านศรีวัดเปิดมาได้ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็เคยตั้งแต่รุ่นน้าครับผมผมมารับช่วงต่อ
รุ่นนะ อ
ครับผมืก็เราก็ยังคงปริมาณและคุณภาพไว้เหมือนเดิม
ม ครับ
รสชาติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าก็สอนกันมาจนได้ที่ถึงมั่นใจให้รับช่วงต่อครับผม
ก็คือที่ร้านจะมีเมนูไฮไลท์เลยก็คือหมูแดงหมูกรอบ
อ่าหมูแดงหมูกรอบโดยเฉพาะหมูกรอบนี่เป็นไฮไลท์เลยครับ หนังจะกรอบนาน หก ชั่วโมงได้เลยนะครับผม
หกชั่วโมงเลยใช่ไหมฮะและด้านนี้แหละครับ
ครับผม อันนี้เป็นเอ่อลูกชิ้นรวมลวกจิ้มนะครับที่เด็ดเราอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
นี่นะคุณผู้ชม นี่ และถ้าใครที่อยากมาชิมนะครับผมอยากจะทราบเวลาเปิดปิดครับเปิดได้กี่โมงถึงกี่โมงและหยุดวันไหนบ้างครับ
ครับ อ่าเราเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ เราจะหยุดเดือนละสองครั้งแต่อันนี้ไม่แน่นอน สามารถติดต่อมาทางโทรศัพท์ของร้านได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หก สอง สี่ เก้า สี่ ครับผมอ่าร้านอยู่ซอยคูบอนห่างจากซอยหนึ่งมา ห้าสิบ เมตรครับผม ร้านอยู่ซ้ายมือ สามารถสังเกตชื่อร้านได้สีเหลืองเด่นเป็นสง่าแน่นอนครับผม
บอกเลยว่าร้านเด่นมากนะครับสังเกตได้ง่ายเลยนะครับเฮียครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยากทานแล้วนะฮะเดี๋ยวให้เฮียแนะนำแต่ละเมนูอีกหนึ่งครั้งดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือ
ครับผม อ่าอันนี้คือข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงนะข้าวรวมไข่อันนี้ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับผมอันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำไข่นะครับราคาหกสิบห้าบาท
ครับ หกสิบห้า
อันนี้เป็นหมูกรอบเปล่าเราจะขายขีดละเจ็ดสิบอันนี้อยู่ที่ประมาณสองขีดก็ร้อยสี่สิบบาท
ครับ
อันนี้เป็นลวกจิ้มนะครับเซตนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทก็จะเป็นลูกชิ้นรวมแค่ลวกจิ้ม
ถือว่าราคาดีมากนะครับความพิเศษของร้านคืออะไรครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ทีเด็ดเราอยู่ที่หมูกรอบนะครับหมูกรอบเราจะกรอบนานแล้วก็หนังกรอบเนื้อนุ่มไม่เหมือนที่อื่นที่จะแห้งทั้งหมดอ่าเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยได้
จริงๆแล้ว หมูกรอบเลยใช่ไหม
texture ของการความกรอบของหนังแล้วก็ความนุ่มของตัวเนื้อหมูด้วยนะครับผม
โอ้เห็นหมูกรอบแล้วบอกเลยนะว่าฉ่ำมากจริงๆนะครับอ่ะตอนนี้โอ้โหออเดอร์เยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตให้เฮียไปรับลูกค้าก่อนนะครับไงขอบคุณเฮียมากเลยครับ
ครับ อ่าคนกำลังเข้ามา ได้ครับผมได้ครับผมเชิญชิมให้อร่อยครับผมครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าครับกับเมนูแรก signature ของร้านเลยนี่คือข้าวหมูแดงหมูกรอบนั่นเองครับโอ้โหชามใหญ่มากข้างในคือข้าวก็แน่นมากเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมตัวน้ำซอสนะครับแล้วก็ตัวหมูกรอบก่อนนะครับคือน้ำซอสหอมมากหมูกรอบฉ่ำมากข้าวนิ่มมาก perfect เดี๋ยวก็จะมาอีกหนึ่งเมนูมากดีกว่าคุณผู้ชมอย่างที่เฮียได้บอกไปนะครับว่า signature ของที่นี่คือหมูกรอบเห็นไหมฮะหมูกรอบของที่นี่คือมีความแบ่งชั้นกันแบบสมมาตรแล้วก็หมูกรอบที่นี่ความพิเศษคือหกชั่วโมงนะฮะกรอบได้ยาวนานถึงหกชั่วโมงครับเรามาชิมมันดีกว่านะฮะเอามาใส่ซอสหน่อยนึงดีมากดีมากหมูกรอบดีมากจริงบอกเลยนะว่าอร่อยจะต้องกราบจริงๆครับแล้วก็ราคาดีมากนะคือขีดละเจ็ดสิบเห็นชามใหญ่ๆแบบนี้นะครับสองขีดร้อยสี่สิบบาทเองนะคือดีมากจริงผมบอกเลยนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆนี่เลยฮะเส้นเล็กต้มยำไข่นะครับแล้วก็ที่นี่ผมเห็นนะอีกหนึ่งสิ่งที่แบบมันดีมากจริงก็คือพริกดองเนี่ยคือเห็นเลยรู้เลยว่าอร่อยอย่างแน่นอนแล้วผมเป็นคนชอบทานมากเดี๋ยวใส่เพิ่มหน่อยอืมอย่างที่บอกไปครับร้านนี้คือจุดเด่นคือลูกชิ้นแคะของร้านนี้ทำเองนะฮะเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าครับนี่ครับนี่ครับคุณผู้ชมตัวน้ำคือหอมมากแล้วก็รสชาติต้มยำคือถึงเครื่องมากนะครับแล้วก็ตัวหมูแดงนะครับที่เป็นพระเอกของที่นี่คือรสชาติดีมากแล้วก็ลูกชิ้นแคะรสชาตินุ่มแล้วก็หอมมากจริงๆครับสำหรับท่านใดที่เป็นสายที่ชอบทานลูกชิ้นนะครับทางร้านก็มีลูกชิ้นรวมลวกจิ้มให้ด้วยนะฮะตัวน้ำจิ้มคือดีมาก อืม คุณผู้ชมบอกเลยครับว่าร้านศรีวัชเชิญชิม อร่อยทุกเมนูเลยครับ อร่อยจนต้องกราบจริงๆครับ อร่อยขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปมอบป้ายมงคลให้กับทางร้านก่อนครับ โอ้อร่อยทุกเมนูจริงๆครับอร่อยจะต้องกราบเลยฮะเฮียครับผมขออนุญาตมอบป้ายมงคลให้กับเฮียนะครับ
ขอบคุณครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยวไว้ที่ร้านครับผม
สำหรับท่านใดที่อยากจะมาทานครับเฮียครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ซอยคูบอนนะครับห่างจากซอยหนึ่งประมาณห้าสิบเมตรครับผมอยู่ซ้ายมือนะครับสังเกตป้ายร้านได้
ครับเวลาเปิดปิดครับ
อ่าเปิดแปดโมงนะครับถึงหนึ่งทุ่มนะครับเราปิดเดือนละสองครั้งโทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์นะครับสองสามหกสองสี่เก้าสี่ครับผม
ครับผมนะฮะใครที่อยากจะทานหมูกรอบอร่อยอร่อยนะครับข้าวหมูแดงอร่อยๆหรือว่าลูกชิ้นแคะอร่อยๆนะครับแนะนำเลยครับที่ร้านนี้นะครับแล้วก็บอกเลยเป็นร้านที่อยู่ในอุดมการณ์ของใครหลายๆคน
ครับ
คืออร่อยให้เยอะคุณผู้ชมครับส่วนเบรกหน้าจะมีความพิเศษอะไรนะครับเดี๋ยวอยากไปเจอกันที่สตูดิโอได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ก้องซด
พชร์มู
สวยเอามาแล้วค่ะพบกับคุณเมย์เจ้าของร้านขนมแกงไอ้ขนมหม้อแกงแม่ยายสวัสดี
ขนมแม่ยาย
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
เจอ
ครับ
ครับ
ผู้ชายไงน้องทิกเก้อร์ลุกหลุดเลยอ่ะ
โอ ฮะ
น้องทิกเกอร์มา
น้องทิกเกอร์เขาออกอะไรไอ้นั่นเนี่ยซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ชื่อซิงเกิลอะไรลูก
ลูก
Are you okay ลูกนะอันนี้ชื่อ Are you okay ทิกเกอร์มา
อืม นะอย่าลืมไปฟังกันฟังได้ที่ไหนน้องทิกเกอร์
Are you okay
ฟังได้ที่ streaming platform ทุกอันเลยครับ
อืม
แต่
นี่เธอรู้ไหมว่าคุณแม่เขาว่า เคยเป็นฉันเป็นคนเอามาถ่ายเธอกับฉันนะ
เอาเหรอ
แต่เขาไปถ่ายไว้น่ารักเยอะ
รู้จักลุงพจน์เองลุงพจน์ลุงพจน์
ถามถามอย่าเรียกฉันลุงซิ
รู้จักลุงพจน์ไหมลุงพจน์น่ะ
อืม
ไม่รู้จัก
คุณ คุณคุณครับ คุณคุณครับคุณ
รู้จักฉันรู้จักแต่พ่อกับแม่เขา
เออลุงพจน์
ถามคุณแม่สิรู้จักพี่พจน์อานนท์ไหมคุณแม่
เออ ลุงพจน์ลุงพจน์
ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ลูกโตทันฉันอีก
อ่าอ่านี่ไหนมานะเดี๋ยวนักกล้องแนะนำนะคะลูกวันนี้นะอันนี้เป็นขนมหม้อแกง
อืม
ครับ
ร้านแม่ยายคุณเมย์ร้านเนี้ยเปิดมาตั้งนานแค่ไหนละ
ใช่ เปิดมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าห้าครับ
โอ้โห
ก็สิบปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วคุณเมย์อะมีอะไรบ้างก่อนจะพูดถึงสินค้าขึ้นเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลย
ใช่
เผื่อท่านผู้ชมจะสั่งไปทานเลยนะหวานอร่อยไม่หวานมากพอดีแบบว่ากินแล้วละมุนลิ้นละมุนคอ
ใช่ ค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์
ครับไม่หวานมาก
แปดศูนย์
อืม
สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ
อืม
หรือ ไลน์ แอดขึ้นเลยหรือสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลยนะคะและข้างหลังเราค่ะคือยอดนักชิมค่ะ แดกกันอยู่เลยนะ จะกินไหมคะเคยกินไหมทิกเกอร์
ทิกเกอร์เคยกินขนมหวานไทยไหม
อ่ะ
เคยครับแต่อันนี้ต้องลองชิมดูครับ
อ่ะเก้าอี้นั่งลูกเก้าอี้นั่งลูกอ่ะตากล้องทำให้
อ๋อ
นั่งเลยลูกนั่งเลยลูกนั่งเลยลูกเอามาก่อนเลยอะไรบ้างพี่ว่าขนม
อันนี้ก็เป็นอันอันนี้เริ่มจากไอ้นี่เลยขนมเป็นอะไรขนมวุ้น
อันนี้อันนี้วุ้นวุ้นครับ
อันนี้วุ้นกะทิกับกับกับวุ้นนั่นแหละแล้วก็นี่ขนมชั้น
ขนมชั้น
นะน่าทานมากและนี่เผือกตะโก้เผือก
ตะโก้เผือก ใช่ครับ
นะแล้วก็ต่อไปก็เป็น
หม้อแกงครับอันนี้
ขนมหม้อแกงอันนี้เป็นขึ้นชื่อของที่ร้านเลยคือชื่อหม้อแกงแม่ยาย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ขนมต้มขาวใครที่ชอบอาหารไทยนี่ขนมไทยนี่
ขนมอะไรคะ
น่าทานมากขนมต้มขาว
น่ากินมาก
เอ อและนี่ขนมโคนะ
ใช่ครับโคกะทิ
ใครยังไม่เคยกินขนมโค ก็นี่ไงขนมโค
ของคุณเนี่ยอะไรคุณตักนี่ก่อนเลย
ไม่ขนมโคเสร็จแล้วอันนี้
คองแคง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 
อันนี้ขนม
อันนี้อันนี้อันนี้บัวลอยไข่เต่า
อ๋อไหมล่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ขนมโค
อันนี้ขนมโค
อ๋อเดี๋ยวลองกินบัวลอยไข่เต่าหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ใช่ครับอาจจะเปิด
บัวลอยไข่เต่านะคะคุณอุ้ยตายแล้ว
ขนมโคแล้วต่อไปนู่นก็เป็นไอ้ตะโก้ตะโก้หน้านวล
หม้อแกง
ข้าวเหนียวหน้านวลครับ
ที่มีเอ้ยข้าวเหนียวหน้านวล
แล้วก็ข้าวเหนียวดำสังขยา
ใช่แล้วก็เป็นข้าวเหนียวดำหน้าถั่วดำ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณถามหน่อยสิหม้อแกงคุณน่ะ
นะคะ
ถ้วยเท่าไหร่มีรสอะไรบ้าง
เอ่อถ้วยละห้าสิบบาทครับที่ที่ร้านจะมีสามรสมีถั่วไข่เผือกครับมีสามรสแต่วันนี้นำมาเป็นสองรสที่ขายดีครับหม้อแกงไข่กับถั่ว
คุณมีโปรโมชั่นไหม
มีโปรโมชั่นครับ
พูดเลยพูดเลยพูดเร็วๆพูดเร็วๆ
ได้ครับถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับปกติสามถ้วยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลดราคาพิเศษเหลือสามถ้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่า
อ่ะโทรไปที่เบอร์ไหนโทรไปที่เบอร์ไหน
โทรไปที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่งครับ
เออแล้วก่อนไปก่อนผมหม้อแกงคุณเลิศกว่ายังไงเล่าที่คุณเลิศยังไงหนมหม้อ
อืม
หม้อแกงที่ร้านจะเป็นหม้อแกงแป้งครับจะไม่เหมือนหม้อแกงหม้อแกงทั่วไปที่เขาทำขายกันจะเป็นสูตรโบราณที่แม่ยายสอนมาเลย
แกงคุณอะ อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงน้อยมากครับพยายามให้เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด
อ่ะ
นี่
คราวนี้เรามาลองชิมของผู้ผู้ชิมทางบ้านนะคะคนแรกเลยค่ะเอาคุณน้ำก่อนไหมคุณน้ำก่อนค่ะที่เกอร์กินอยู่ค่ะลูกคุณน้ำคุณน้ำกินแล้วเป็นไงบ้างคะคุณน้ำเอาไมค์พูดค่ะเอาไมค์พูดค่ะ
อันนี้อร่อยมากมันนวลมันเนียนเอ๊ะอันนี้เท่าไหร่นะครับพี่
ใช่ครับ ถ้วยละห้าสิบบาทได้ถ้วยพร้อมฝาปิดด้วยนะครับ
ถามจริง
คุ้มไหม
ได้ใช่
คุ้มฮะ
คุ้มมากอร่อยจนต้องกราบไหมคะ
คุ้มมากอร่อยจนต้องกล่าวเลยครับ
อร่อยมีอ่ะมาน้องติ๊กเกอร์ต่อค่ะ
โอ้ยเราคิดก็สำลักค่ะ
ครับเอิ่มจริงๆ ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการอธิบายว่า <laughs> มันรสชาติแบบไหนครับ แต่จริง ๆ มันอร่อยมากครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยทานแบบ
ขอบคุณครับ
ขนมไทยมากเท่าไหร่ครับ แต่ this is really good ครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ
อืม
หวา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 
อ่ะยุ่งแล้วค่ะอ่ะนี่เลยอร่อยมากคุณแม่
อืม
ขนมอะไร
ขนมโค
อันนี้โคใช่ครับ
ขนมโคน้ำกะทิคืออร่อยมาก ไม่หวานมาก คือกินแล้วแบบ ละลายไปเลย
อ่า
อืม
ดี
แล้วขนมหม้อแกงล่ะ
หม้อแกงก็นี่เหมือนกันเห็นไหมหายไปละครึ่งหนึ่งค่ะคุณแม่ขายอยู่รวดเร็ว
ดีมากไหมคะ
เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าขายกิฟต์แล้วก็เลยเราก็ชวนมากิน
ดีมากค่ะ
ต่อไปกับบอสซี่ค่ะ
ค่ะอ่าเป็นขนมหน้านวลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหอมมากนุ่มมาก คือข้างบนนะคะหน้าเนี่ยนวลจริง ๆ นวลแล้วก็หอมขาวมาก ขาวด้วยผู้ชายค่ะอันนี้ผู้ชายทำหรือเปล่า
อืม
อืม
คะ
ผู้หญิงทำครับ
นะ
ผู้หญิงทำแล้วอืมแต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะอร่อยจนต้องกราบเลยค่
อืม
ปรบมือกับผู้ชิมด้วยค่ะ
ะ
ข้าวเหนียวหน้านวลกว่าหน้ามันอีก
จุดนี้เองนะเลี้ยงกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อืม
นะคะหน้าเลยนะ
หน้าปลาครับมีสามอย่าง
กล่องเท่าไหร่เนี่ยกล่องเท่าไหร่มี
อันนี้แปดสิบบาทครับ
หมดแล้วพี่พศ
แปดสิบบาทท่านผู้ชม
หมดละ
ทุกอย่างน่ากินมากเพราะว่าไม่หวานไม่หวานจนเกินไปนะครับก็ อย่าลืมโทรมาศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับอ่า
อ่ะโปรโมชั่นคือ
ปกติหม้อแกงหน้าร้านครับถ้วยละหกสิบบาทสามถ้วยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอ่อลดราคาเหลือสามถ้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูครับ
อืม อ่าแล้วใคร
สแกนคิว อาร์โค้ดเลย
ใครที่ชอบฟังเพลงก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงของน้องน้องอะไรนะลืม
ทิกเกอร์ทิกเกอร์
ทิกเกอร์
เพลงชื่ออะไรทิกเกอร์เพลงชื่ออะไรลูก
อ่า
ชื่อ Are you okay ครับ
อื
Are you okay?
ม
ครับผม
มีท่าเต้นไหมลูกท่าเต้นมีไหม
<laughs> I'm okay ครับ มีด้วยครับผม
เออท่าเต้นเป็นไงลูกเดี๋ยวเต้นดูสิ
ไหนเต้นยังไงเต้นยังไง
โอ้ มีมีมี track ไหมครับ
มีแท็กไหมไม่
ไม่มีเต้น
มี track
ไม่มี
เต้น
ไม่มี
แท็ก
เต้น
ใช่ไหมครับ โอเค โอเคได้ครับ
เต้นเลยเนาะ
โอเค
เธอกินอะไรถึงสูงสูง
ถ้าเต้นแบบนี้นะครับ Are you okay? Cause I'm okay. ตั้งแต่เธอจากกันไป ฉันว่าฉันก็แสนสบาย Are you okay?
อืม
Cause I'm so okay.
นี่
เธอจากกันไป ฉันว่าฉันก็ไม่หวั่นไหว อีกเล
โอ้
ย
ย
ดีมาก
ฉันไม่ทันพี่ก้องฉันฉันไม่เคยทันเพลงฉันทันแต่เพลงเป็นเด็กกระโปโร
แม่ของแม่ครับของแม่ครับ เมื่อกี้อร่อยใช่ไหมลูกน้องติ๊กเกอร์บอกอร่อยมาก very good มากเลยอ่ะพูดอีกคุณเมย์พูดอีกทีหนึ่ง
อืม
Facebook เบอร์โทรศัพท์โปรโมชั่นเอาเลย
Facebook นะครับขนมหม้อแกงแม่ยายนะครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรที่ร้านนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับ
ถ้าเป็นถ้าก็โทรบริการก้องซดพชร์มู
อืม ใช่
ครับถ้าถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับปกติ สามถ้วยในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลดราคาพิเศษนะครับเหลือสามถ้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
หมายถึงอะไรฮะ
อืม
หมายถึงขนมหม้อแกงครับหม้อแกงใส่ถ้วย
แล้วถ้าใคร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 โทรมาตอนนี้เราสามารถไปส่งให้ที่บ้านเลย
ใช่ ใช่ครับตอนนี้มีเดลิเวอรี่ด้วย
นะแต่ถ้าถ้าใครอยากถ้าใครอยากไปซื้อกินเองก็รอวันที่สิบหกใช่ไหม
ค่ะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตงานลิ้นติดโปรแฟร์
สิบหกที่เฟเจอร์ปาร์ครายการลิ้นติดโปรนะครับ
บอกก่อนไม่รวมค่าส่งไม่รวมค่าส่งนะคะ
ไม่รวมค่าส่งครับใช่ครับ
อืม
รวมก็ไม่ต้องกินมาเรียนงานที่บ้าน
อืมจ้ะ
นะคะ อ่ะ
อ่ะแล้วฟังเพลงน้องเขาได้ที่ไหนอ่ะไม่เห็นบอกเลย
เออที่ไหนมาเปิดฝากฝากหน่อยฝากลูก
ครับ
ไม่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 
เอาไม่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 
ก็ฟังได้ที่ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็ดูได้ที่ช่อง YouTube Genius underscore official ครับผม
อ่า
ดู เอ็ม วีได้ครับ
อ
ปล่อยเมื่อืคืนครับ
ม
เสียดาย
อ่ะปรบมือให้น้องเขาหน่อยกันลูก แล้วก็ผม
เสียนี่เสียดายฉันเกิดเร็วไปห้าสิบปี
ทำไมอ่ะ
ถ้าฉันเกิดช้ากว่านี้ฉันจะเป็นแฟนคลับน้องเขานี่ฉันเกิดเร็วไปห้าสิบปี
เป็นได้เป็นได้เป็นได้อ่ะขอบคุณนะคุณเมย์มากๆเลยจากร้านบ้านขนมหม้อแกงแม่ยายนะคะอ่ะปรบมือหน่อยค่ะ
เอาตบมือกันเสร็จแล้วทำไม
ปรบมือดิมือ โทรไปได้เลยโทรไปได้เลยนะคะสำหรับคุณเมย์นะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะคะโปรโมชั่นพิเศษด้วย
อ้าววันนี้ วันนี้หมดเวลานะครับพรุ่งนี้เจอกันวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เราสองคนไม่อยู่แต่มีผัดไทยกับผัดซีอิ๊วมาแทนเรา
ผัดไทยกับคุณเจิ้น ฮะ
นะครับก็วันนี้เราทั้งหมดเจ็ดคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ